มานี่มา มาจับแขน สวัสดีค่ะป้าเดือนมาไทยอัน นี่เด้ออัน ซอยออกมาจากซอยศรีมงคลออกมานี่อันนี้ทางเขามาป้าเดือนสิไปเบิ่งเขาเจ้าได้อัน สร้างบ้านใหม่มีแต่หลังงามๆ โดนเราป้าเดือนบ่ได้มามึงมีแต่เฮียนหลังงามๆพี่น้องไอ้เบิ่งนะ ลูกเขาเจ้าไปเมืองนอกเมืองหน้าเนาะ พุ่นหมู่หนึ่งเด้นี่หมู่หนึ่งเด้พี่น้องเอ้ย ป้าเดือนสิไปหาเฮียนพี่น้องป้าเดือนเฮียนนั่น แต่ละบ้านมีแต่เฮียนหลังใหญ่ๆหลังงามๆหลังงามๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เบิกหมาตัวนี้ยังแล่นนำก้นป้าเดือนอยู่
ไม่ยัง
หมาใครอ่ะ
ไป
หมาใครนะ
ใจเหรอ
โอ้ดูนกดูนก ดูนกนี่ ดูนก ดูนก เบิ่งหมักม่วง หมักม่วงเป็นดอกแม่งามงามพี่น้องไอ้กำลังเป็นหน่วยหน่อยมัน
ไม่เลย
หน่วยหน่อย อ้าวหม่องนี่ บ่มีคนอยู่ติคือแปลนไม่ลายแต่ตะกอนไปทางไหนเนาะ เบิ่งพี่น้อง เฮียนฝรั่งลูกเต้าเพิ่นไปได้อั่นผัวฝรั่งเฮียนเพิ่น มาสร้างเพิ่นจะว่าจักกัน ร้านงามงามมึงนะ เบิ่งประตูของเขาเจ้างามงาม นี่อีกซอยหนึ่งเด้อค่ะเด้อซอยนี่ หมู่บ้านกว้างกว้าง นี่เบิ่งหมู่บ้านกว้างคือหยังนี่นี่ซอยพุ่นก็อ้อมไปทางพุ่นก็ไปหาพื้นที่วัดใหญ่ก็ได้เนาะค่ะเนาะเบิ่งเพิ่นเฮ็ด นี่เฮียนเพิ่นงามงามอันนี้เฮียนนั่น หลานป้าเดือน น้องพี่ชายโอ้น้องอัน เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดินข้ามรถมา ที่ว่าเพิ่นได้ไปได้อันผัวฝรั่งอยู่เยอรมัน เบิ่งเฮียนงามงาม โอ้ยสมานให้แต่เนาะหมานี่เนาะ น่าเสียง น่าเสียงอยู่บ้านบ่น้อเนาะ หมาคือให้แต่อยู่บ้านบ่น้อโอ้เพิ่นกันหัวเบิดแล้วตอนนี้เพิ่นซื้อหลายหลายทีหม่องนี้เพิ่นซื้อหลาย เพิ่นซื้อหลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ อยู่ไสน้อหมาคือให้แต่เนาะ เบิ่งเพิ่นปลูกต้นทับทิมพุ่นน่ะ เบิ่งหมา หมาเพิ่นมีแต่ตัวใหญ่ ให้คักให้แน่ หุ่น โอ้เพิ่นปลูกเพิ่นเฮ็ดหัวไปฮอดพุ่นเลยต้นนี้ ทางหลังบ้านปลูกหยังน้อนี่เนาะ แม่ใหญ่เสียงบ่อยู่ติใหญ่เสียงไปไสน้อเนาะคือเงียบแต่น้อใหญ่เหลี่ยมนี่เนาะ ข่อยละย้านหมา จ้า โอ้ยย้านหมาแฮง <laughs> สวัสดีค่ะ เออหมาเฮานั่นล่ะจะมาเอิ้นหาอยู่บ่เห็น มาได้2 คืนแล้ว
จริงๆเนี่ย
เพราะว่า มาก็มาทำความสะอาดบ้านนี้แม่หกคือหยังนี่เนาะ
มาเข้ามา
บ่ได้ไปทางใด กัดบ่ละหมานี่
บ่
เออใครอยู่หั่นน่ะ
เว้ยแม่นผู้ใดชูนี่
สวัสดีค่ะ
จ้าเอ้ยเอ้ย
อันนี้ยายเหลี่ยมเด้อค่ะเด้อเป็นนั่น น้องไผ่แม่ป้าเดือน นี่ เอาเข้ามา
ขอบคุณค่ะค่ะเปิดประตูรับแขก
เอาบ่ปิดไว้ติ
บ่
เออเอาเปิด ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิด
มาลูกมา มันคือไปตั้งยานหานค่ะ
เออ
เขามาเรียนไทย
เบิ่งแน่ถอ
เอา <laughs> เตี้ย
ผู้หนึ่งถ่ายคลิป สิลง YouTube ให้เบิ่งดูนี่แม่เฒ่าฝรั่งข้อเหลี่ยมมาบๆเลยพี่น้องเอ้ย พี่ได้อันลูกอันเขยฝรั่งตั้ง3เขยพุ่นน่ะทั้งลูกทั้งหลาน
เฮ้ยมันหนังดาพุ่งชาติ
ทับทิม เบิ่งเฮียนเพิ่นงามงาม อันทางหลังอันล้อมไปเบิดติน่ะ
อันนี้หมดที่ดอกข้าง
เต้ไปฮอดใจฮอดใจบ่รู้ ฮอดมาควนตุ้ยๆพุ่นติโอ้ย โอ้ย เบิ่งพี่น้องหมากทับทิมเพิ่นงามงาม อันนี้เป็นพืชมงคลเด้ออ้าวต้นนี้ยังคืองามคักเห็นไหมแม่นต้นนี้หยังน้อนี่ไหม ป๊าดดอกอิหยังคืองามคักเห็นไหม
ดอกอีหยังหมูของเขาเอามา
ป๊าดคืองามแท้เต้
โอ้
ดอกอีหยังงามคักแท้
ดอกอันนั้นคือยังต้นอันนั้น
จ้ะ
คือยังต้นเก่าโอ้คือยัง เออไม่ยังอะไรก็ได้เตี๋ย เดี๋ยวเจ้าให้
เบิ่งแหน่
โอ้เฮียนโหคือยังไปขายเอาของเพิ่นเลยเถอะ
บ่ข่อยถ่ายแต่แค่นี้ข่อยบ่ถ่ายเฮียนหกเจ้าดอกข่อยถ่ายหม่องงามๆน่ะ ลง YouTube เนาะ ถ่ายแต่หม่องงามๆลงไปละหม่องหกบ่ถ่ายละเนาะ พี่แม่พี่น้องเอ้ยจะว่าดอกอีหยังงามเพิ่นเอามาจากกันภาคกัน โอ้พัทยา โอ้ดอกงามงามฟังตรงข้ามเพิ่นก็เป็นนั่น ลูกหลานแม่ใหญ่นี่เด้อค่ะเด้อลูกหลานแม่ใหญ่ ป้าเดือนนี่ล่ะ พุ่นเพิ่นได้ตั้งแต่ลูกเขยฝรั่งงามคือหยัง งามคักงามเนี่ย เบิ่งเป็ด เบิ่งเป็ดเพิ่นงามงามเพิ่นเป็ด เพิ่นเลี้ยงเป็ดเบิ่งนะ พุ่นเป็ด ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อขอบคุณหลายๆ ไม่กำลังใจป้าเดือนก็ขอบคุณหลายๆป้าเดือนมาถ่ายบ้านพี่น้องป้าเดือนให้เบิ่ง อันที่เพิ่นไปได้ผัวอันอยู่เยอรมันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ อยู่ดีสำบายความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมสโอ้ยใส่แมสเด้อค่ะเด้อขอโทษขออภัยเว้าไว้ไหลเว้าผิด ป้าเดือนการขอบคุณทั่วโลกเนาะค่ะเนาะ เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆ ได้พร้าเล่มงามเด้อค่ะเด้อ หวัดดีค่ะ Thank you you so much my friend ขอบคุณทั่วโลกเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนจบคลิปไว้ส่ำนี้ เอาไว้ติดตามคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ หวัดดีค่ะ